คนที่น่ากลัวที่สุดนะคือคนที่ดูมีความสุขและคิดบวกตลอดเวลาเพราะแสดงว่าไม่มีเวลารู้จักด้านลบหรือด้านทุกข์ของตัวเองเลย
ทำยังไงถ้าเรารู้สึกผิดเวลาที่ตัวเองคิดลบอะ
เราเป็นคนปกติเราต้องคิดลบและคิดบวกเป็นไม่มีคนปกติที่ไหนคิดบวกตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีคนปกติที่ไหนที่คิดลบตลอดเวลาความบวกความลบเป็นเรื่องคู่กันและมันเป็นเรื่องปกติมากเป็นแต่สังคมทุกวันนี้พยายามหล่อหลอมเราว่าคิดบวกเข้าไว้คิดบวกเข้าไว้บางเรื่องมันบวกไม่ได้โดนตบหน้ามาโดนโกงมาจะให้คิดว่าว้าวดีใจจังเลยเขาโกงเราเมตตาเถอะมันจะไม่ใช่อย่างนั้นคือบางทีอ่ะมันจำเป็นต้องคิดลบเพื่อเราจะรู้ว่าจะแก้ไขยังไงจะก้าวผ่านยังไงแล้วบางทีการคิดลบทำให้เราได้ระบายได้บ่นได้ดีท็อกตัวเองมากเหมือนกันข้อควรระวังอย่าคิดลบนานไปหรือมากไปจนทำตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนผมว่าการคิดลบอ่ะมีประโยชน์ในการรู้จักตัวเองว่าตอนนี้ดิ่งอยู่นะโกรธเกลียดอิจฉาอยู่นะรู้แล้วไปต่อในมุมที่ดีขึ้นโดยการถามตัวเองว่าเอ้ยเรารู้สึกแบบนี้แล้วมันสอนอะไรเราบ้างมันให้ประโยชน์อะไรเราบ้างเราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไงแบบนี้คิดลบก็สามารถเป็นทรัพยากรไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่าปฏิเสธความคิดลบเลยไม่มีใครเป็นคนดีขนาดคิดบวกตลอดเวลาไม่มีคนที่น่ากลัวที่สุดนะคือคนที่ดูมีความสุขและคิดบวกตลอดเวลาเพราะแสดงว่าไม่มีเวลารู้จักด้านลบหรือด้านทุกข์ของตัวเองเลยอย่าเป็นคนแบบนั้นเป็นคนปกติเถอะตีนเราติดดินกินก็กินข้าวแล้วชีวิตมันจะง่ายขึ้น